สิบ บทสวดมหาสมัยสูตร เอวัมเมสุตังเอกังสมยังภควาสักเกสุวิหารติกาปิรวัตุสมิงมหาวเน มหาตาภิกขุสังเคนะสัทธิงปัญจมันเตหิภิกขุสเตหิสัพเพเหวารหันเตหิทัสสหิจโรกาธาตุหิเทวตา เยปุเยนะสนิปติตาหนติภควันตังทัสนายาภิกขุสังฆัญจะอัตโคจตุนังสุทาวาสกายิกานังเทวานังเอตทะโหสิ อายังโคภควาสกเกสุวิหารติกปิลวัตถุสมิงมหาวเนมหตาภิกขุสังเคนะสัทธิงปัญจมัตเตหิภิกขุสเตหิ สัพเพเหวารหันเตหิทัสสหิจโลกธาตุหิเทวตาเยปุเยนะสนิปติตาหนติภควันตังทัสนายาภิกขุสังฆัญจายันนุนามยัมปิเยนะภควาเตนุปสังกเมยามะ อุปสังกมิตวาภควโตสันนิเกปเจกคาถาภาสยามาติอัตโคตาเทวตาเสยธาปินามะภรวา ปุริโสสัมมินชิตังวาปาหังปัสสาระยะปัสสาริตังวาปาหังสัมมินชายาเอวเมวสุทาวาเสสุเทเวสุอันตรหิตาภควโตปุระโตปาตุระหังสุอัตโคตาเทวตาภควันตังอภิวาเทตวาเอกมันตังอทังสุ เอกมันตังทิตาโคเอกาเทวตาภควโตสันติเกอิมังคาทังอภาสิมหาสมโยปาวานัสมิงเทวกายาสมาคตา อาคาตัมหะอิมังธัมมาสมยังทักขิตาเยวะอปราชิตสังคันติอัตโคปราเทวตาภควโตสันติเกอิมังคาทังอภาสิ ตัตระภิกขโวสมาทหังสุจิตังอัตโนอุชุกามะกังสุสาราทิวาเนตานิคเหตวะอินทริยานิลักขันติปันทิตาติ อัตโคปราเทวตาภควโตสันติเกอิมังคาทังอภาสิ เจตวะขีลังเจตวะปลีคังอินทขีลังโอหัจจมเนชา เตจรันติสุทธาวิมลาจักขุมตาสุทันตาสุสุนาคาติอัตโคปราเทวตาภควโตสันติเกอิมังคาทังอภาสิ เยเกจิพุทธังสรณังคตาเสนเตคมิสันติอปายะภูมิงปหายามานุสังเทหังเทวกายังปริปูเรสันติติ อัตโคภควาภิกขุอามันเตสิเยภุเยนะภิกขเวทัสสสุโลกาธาตุสุเทวตาสันนิปติตาโหนติตถาคตังทัสนายาภิกขุสังคัญจะเยปิเตภิกขเวเหสุงอติตมัฏฐานังอรหันโตสัมมาสัมพุทธา เตสัมปิภควันตานังเอตปรมาเยวเทวตาสันนิปติตาเหสุงสยธาปิไมหังเอตระหิเยปิเตภิกขเวภวิสันติ อนาคตมัฏฐานังอรหันโตสัมมาสัมพุทธาเตสัมปิภควันตานังเอตปรมาเยวเทวตาสันนิปติตาภวิสันติสยธาปิไมหังเอตระหิอาจิคิสามิภิกขเวเทวกายานังนามานิกิตยิสามิภิกขเวเทวกายานังนามานิเทสิสามิ ภิกขเวเทวกายานังนามานิตังสุนาถาสาธุกังมนสิกโรธาภาสิสามิเตเอวัมพันเตติโคเตภิกขุภควโตปัจจโสสุงภควาเอตทโวจะ สิโรกมโนกาสามิยถาภุมาตถาสิตาเยสิตาคิริขพรังปหิตตาสมาหิตาปุถุสีหาวสันลีนาโลมหังสาปิสัมพุโน โอทาตมนัสสาสุทาวิปัสสนามนาวิลาภโยปัญจสเตยตวาวเนกาปิรวัตเวตโตมันตยสัทธาสาวเกสาสเนระเต เทวกายาภิกันตาเตวิชานาถาภิกวเตจะอาตปมะกรุงสุตวาพุทธัสสะสาสนังเตสัมปาตุระหุยานังอมนุสสานาทัสสนังอเปเกกัสสตมัทธคุงสหัสสังอัทสตริงสตังเอเกสหัสสานังอมนุสสานามัทสุงอเปเกนันตมัทธคุงทิสาสพาพุตาอหุง ตัญจะสัพพังอภิญญายาววะกิตวานะจักขุมาตโตมันตยิสัทธาสาวเกสาสเนระเตเทวกายาอภิกันตาเตวิชานาถาภิกขโว เยวหังกิตยสามิคิราหิอนุปุปโสสัตตสหัสสาวายาคาภุมมากาปิราวัตวาอิทิมันโตชุติมันโตวันนวันโตยสัสสิโน โมทามานาภิกามุงภิกขุนังสมิติงวนังชาสหัสสะเหมวตายาคานานันตวันนิโนอิทิมันโตชุติมันโตวันนวันโตยสัสสิโน โมทามานาภิกามุงภิกขุนังสมิติงวนังสาตาคิราติสหัสสายาคานานันตวันนิโนอิทิมันโตชุติมันโตวันนวันโตยสัสสิโน โมทามานาภิกามุงภิกขุนังสมิติงวนังอิเจเตโสรสะสหัสสายาคานานัตตวันนิโนอิทิมันโตชุติมันโตวันนวันโตยสัสสิโน โมทามานาภิกามุงภิกขุนังสมิติงวนังเวสามิตามัจจสตายาคานานัตตวันนิโนอิทิมันโตชุติมันโตวันนวันโตยสัสสิโน โมทามานาภิกามุงภิกขุนังสมิติงวนังกุมพิโรราชาไคโกเวปุลสานิเวสนังพุโยนังสตสหัสสังยาคานังปยิรุปาสติ กุมพิโรราชาไคโกโสปะคะสมิติงวนังปุริมันจาทิสังราชาทัตตระโทปัสสาสติคันทพานังอธิปติ มหาราชายสัสสิโสปุตตาปิตาสาภาโวอินทนามามหาภลาอิทิมันโตชุติมันโตวันนวันโตยสัสสิโนโมทามานาภิกามุง ภิกขุนังสมิติงวานังทักขินันจาทิสังราชาวิรุณละโหตปัสสาสติกุมพันธานังอธิปติมหาราชายสัสสิโสปุตตาปิตาสาภาโว อินทนามามหาภลา อิทิมันโตชุติมันโตวันนวันโตสัสสิโนโมทามานาภิกามุงภิกขุนังสมิติงวานังปัจฉิมันจาทิสังราชาวิรูปโคปัสสาสติ นาคานังอธิปติมหาราชายสัสสิโสปุตตาปิตาสาภาโวอินทนามามหาภลาอิทิมันโตชุติมันโตวันนวันโตยสัสสิโน โมทามานาภิกามุงภิกขุนังสมิติงวานังอุตตรัญจาทิสังราชากุเวโรตปัสสาสติยคานังอธิปติมหาราชายสัสสิโส ปุตตาปิตาสาภาโวอินทนามามหาภลาอิทิมันโตชุติมันโตวันนวันโตยสัสสิโนโมทามานาภิกามุงภิกขุนังสมิติงวานังปุริมาทิสังทัตตระโททักขิเนนะวิรุณหโก ปัจฉิเมนะวิรูปักโขกุเวโรอุตรังทิสังจัตตารโรเตมหาราชาสมันตาจตุโรทิสาทัตทันละมานาอัฏฐังสุ วาเนกาปิราวัตเวเตสังมายาวิโนทาสาอาคูวัญจานิกาสทามายาปุเตนทุเวเตนทุวิภูจวิภูโตสหะ จันทโนกามเสโทจากินนุคันทุนิคันทุจาปนาโทโอปมัญโยจเทวสุโตจมาตริจิตตเสโนจคันทัพโพนโรราชาชโนสโพ อาคูปัญจสิโคเจวะติมพรุสุริยวัชสาเอเตจัญเยจราชาโนคันทภาสหราชุภิโมทมานาภิกามุง ภิกขุนังสมิติงวานังอาทาคูนาปสานาคาเวสาราสหตชกาคัมรัสตระอาคูปายคาสหยาติภิ ยามุนาทตารัฏฐาจะอาคูนาคายสัสสิโนเอราวันโนมหานาโคโสปะคาสมิติงวานังเยนาคาราเชสหัสสหรันติ ทิพาทิชาปกิวิสุทธาจักขุเวหายาสาเตวนมาชาปตาจิตราสุปนาอิติเตสนามังอภยันตทานาคาราชานามาสิ สุปนโตเขมามกาสีพุทโธสันหาหิวาจาหิอุปัทวหยันตานาคาสุปันนาสรณมกังสุพุทธัง ชิตาวชิระหัตเทนะสมุทังอสุราสิตาภาตโรวาสวัสเสเตอิทิมันโตยสัสสิโนการกัญชามหาปิสมาอสุราธนเวคสา เวปจิติสุจิติจาปหาราโทนมุจิสหสตัญจาภริปุตตานังสัพเพเวโรจนามกาสันในหิตวาปริงเสนังราหุงภัทธามุปาคมุง สามโยธานิภัททันเตภิกขุนังสมิติงวนัง อาโปจะเทวาปทาวิจเตโชวายโยตถาคมุงวรุณาวารุณาเทวาโสโมจยสัสสะสหะ เมตตากรุณากายิกาอาคูเทวายสัสสิโนทัสเสเตทัสสทากายาสพเพนานัตตวันนิโนอิทิมันโตชุติมันโตวันนะวันโตเอสัสสิโน โมทามานาภิกามงภิกขุนังสมิติงวนังเวนทูจะเทวาสหาริจะอาสมาจะทุเวยมา จันทัสสุปนิสาเทวาจันทมาคูปุรักขิตา สุริยสุปนิสาเทวาสุริยมาคูปุรักขิตานักขัตตานิปุรักขิตวาอาคูมันทาวราหกาวสุนังวัสโวเสโทสโกปะคะปุรินทโท ทัสเสเตทัสสทากายาสพเพนานัตตวันนิโนอิทิมันโตชุติมันโตวันนะวันโตเอสัสสิโนโมทามานาภิกามุงภิกขุนังสมิติงวนัง อาทาคูสหภูเทวาจารามกีสิการิวะอริทกาจโรชาจะอุมาปุพานิพาสิโน วารุณาสหธรรมาจะอจุตาจะอเนชกาสุริยรุจิราอาภูอาภูวาสวเนสิโนทัสเสเตทัสสทากายาสพเพนานาตวันนิโน อิทิมันโตชุติมันโตวันนะวันโตเอสัสสิโนโมทามานาภิกามุงภิกขุนังสมิติงวนัง สมานามหาสมานามนุสามนุสุตตมากิทาปทุสิกาอาคูอาคูมโนปทุสิกาอาทาคูหารโยเทวา เยจาโรหิตาวาสิโนปารคามหาปารคาอาคูเทวายสัสสิโนทัสเสเตทัสสทากายาสพเพนานาตวันนิโน อิทิมันโตชุติมันโตวันนะวันโตสัสสิโนโมทามานาอภิกามงภิกขุนังสมิติงวนังสุกากรุมหาอรุณา อาคูเวคานัสสะสหโอทาตะขยหะปะโมฆะอาโคเทวาวิจักขณาสัทธามัตตาหารคชา มิสกาจยสัสสิโนทนะยังอาคาปชุนโนโยทิสาภิวัสติทัสเสเตทัสทากายา สัพเพนานาตวันนิโนอิทิมันโตชุติมันโตวันนวันโตสัสสิโนโมทมานาภิกามุงภิกขุนังสมิติงวนัง เคมิยตุสิตายามากัตกาจยสัสสิโนสัมพิตการามาเสธาโชตินามาจะอาสวา นิมมานรติโนอาคูอัฏฐาคูปรนิมิตาทัสเสเตทัสทากายาสัพเพนานาตวันนิโนอิทิมันโตชุติมันโตวันนวันโตสัสสิโน โมทมานาภิกามุงภิกขุนังสมิติงวนัง สัทเทเตเทวานิกายาสัพเพนานาตวันนิโนนามันนวะเยนะอาคันชุงเยจันเยสัทธิสาสหะปวุฒาชาติมาคีรังโอคาตินนามนาสวังทะเคโมฆาตรังนาคังจันทังวะสิตาติตัง สุภัมหมาปรมัตโตจะปุตตาอิทิมโตสหัสสนังกุมารโรติโสจะโสปะคะสมิติงวนังสหัสสะภัมหมาโรกานัง มหาภัมหมาปิติตติอุปปันโนชุติมันโตปิสมากายโยยสัสสิโสทัสเสธาอิสระอาคุปัจเจกวัสวัตติโน เตสัญจะมัจจโตอาคาหาริโตปริวาริโตเตจะสัพเพอภิกันเตสินเทเทเวสพัมหมเกมาราเสนาอภิกามิ ปัสสะกันหาสามันที่ยังเอถาคันหาถาพันธตาราเคนะพันธมัตุวสมันตาปริวาเรธา มาโวมุจจิตโกจินังอิติตถามหาเสโนกันหาเสนังอเปสยิปานินาตรมาหาจาสรังกตวานเพระวัง ยาธาปวุสโกเมโคทนายันโตสวิชุโกตถาโสปัจจุทาวติสังกุโทสยังวเส ตัญจะสัพพังอภิญญายาววกิตวานจักขุมาตโตมันตยิสัทธาสาวเกสาสเนระเตมาราเสนาอภิกันตาเตวิชานาถาภิกโว เตจะอาตปมะกรุงสุตวะพุทธัสสะสาสนังวีตาราเคหิปกามุงเนสังโลมัมปิอินชยงสัพเพวิหิตะสังขามาพยติตายสัสสิโน โมทันติสาภูเตหิสาวกาเตชเนสุตาติสา